สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านเด้อครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังอยู่ที่กำนันนิยมฟาร์มนะครับผม มื้อนี้หลายท่านเบิ้งพอพันไปแล้วก็อยากเบิ้งเปิดราคานะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเปิดราคาหน้าคอกำนันนิยมนะครับผมเพิ่นมีงัว หลายตัวครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับ เอฟ ซี ที่กำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับผมบ่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปติดตามน้ำกันเอานะครับเดี๋ยวไป เบิ้งตัวแรกกันเลยนะครับผม
มามาลูกมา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 
บ้านยังก่อนครับผม
บ้านนาดีครับตำบลดงสิงห์
บ้านนาดีตำบล ดงสิงห์นะครับอำเภอ
อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมประกาศดินสอไปเด้อพี่น้องนะครับผมถ้าจดเบอร์โทรถ้าจำบ่ได้นะครับผมเบอร์โทรฟาร์มฝากไว้ต้นคลิปจังน้อยนะครับผม
ครับ ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสี่หก
เจ็ดหนึ่งสี่หกนะครับผม
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกห้า
แปดหกห้า
สองเก้าสองเก้า
สองเก้าสองเก้านะครับผมเอาไล่มาจากราคาประหยัดสกอนนะครับเบิ้งแม่สาวน้อย
ตัวนี้สาวน้อย
นะครับผมเปิดจะบาทครับแม่นี่
ตัวนี้สาวน้อยลูกสาวซีไว้ครับ
อ่าลูกซีไว้เปิดเท่าไหรครับ
เปิดหกหมื่นสามพันครับ
หกหมื่นสามพันนะครับ
นี่ใบหลอดครบครับ
ใบหลอดครบอายุจักเดือนแล้ว
จะแปดเดือนครับ
แปดเดือนเนาะนะครับหกหมื่นสามพันนะครับผมอ่าตัวที่แรกนะครับเบิ้งตัวต่อไปครับผม
ตัวต่อไปตัวแม่นี่ครับแม่ใหญ่
แม่ใหญ่
ครับ
นะครับอ่า
แม่ใหญ่ แยกลูกแล้ว
แยกลูกนะครับอันนี้เป็นแม่แยกลูก
เพราะว่าท้องท้องสี่เดือนครับ
ท้องสี่เดือนพอได้ครับ
ท้องเคเอฟสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ
ตรวจท้องแล้ว
ตัวท้องตัวนี้ประกันท้องได้เนาะ
ประกันท้องครับตรวจท้องแล้วครับ
ท้องที่ไหนครับตัวนี้
ท้องสองครับ
ท้องที่สองเด้อพี่น้องนะครับเป็นประกันท้องนะครับสูงร้อยหกสิบนะครับผมประมาณ
สูงร้อยหกสิบเอ็ดครับวันแล้ว
อ่าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับวัดแล้วนะครับเปิดจักบาทครับตัวนี้
ตัวนี้เปิดไปแปดสิบสี่ครับ
แปดสิบสี่ประกันท้องนะครับผม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผมของ ที เจ นะครับลูกที่ไหนในท้องครับ
ลูกที่สองครับ
สองในท้องเด้อพี่น้องนะครับลูกที่สองในท้อง นะครับ เอาแข้งขาส่วนสูง นะครับเป็นออกลูกกระทบนะครับฮินดูบาซินนะครับ นี่นะครับพี่น้องงวดทองตัวนี้เพิ่นประกันทองให้ตัวทองแล้วสูงร้อยหกสิบเอ็ดวัดแล้วนะครับผม เอานะครับเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปกันครับผม อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกกันครับผม นะครับเอานี่แหละครับพี่น้องแม่ลูกนะครับป้าดลูกไหมพี่น้อง
เข้มเข้มมาพี่มึง
นะครับ ลูกตัวผู้ด้วยพี่น้องนะครับลูกพ่อไหนครับ
ลูกชายซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ลูกไส้ซี่ไว้ศูนย์เก้าหกได้จักเดือนแล้ว ตัวนี้
ตัวนี้จะหาเดือนครับ
จะหาเดือนแล้วเนาะ
ครับ
นะครับพี่น้องเบิ้งแข้งขากระดูกตะหนอกไหมพี่น้องตั้งตรงดี นะครับ เบิ้งนะครับ ลูกตัวที่ไหนเป็นครับนี่
ลูกตัวที่สองครับ
ตัวที่สองเนาะแม่ผสมอีกไป
แม่ยังบ่ท่านผสมครับ
บ่ทันได้ผสมนะครับแม่ใหญ่หรือพี่น้องตัวนี้ผมการันตีร้อยหกสิบบวกนะครับแม่เพิ่นนะครับเบิ้งไทยจักหน่อยนะครับ เบิ้งครับพี่น้อง กระดูกคอขาได้เบิดครับพี่น้องตัวนี้นะนะครับแยกตะลูกว่าไว้หลายเป็นไหน
อย่าแยกตะลูกว่าไว้เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นนะครับผมเอายกคู่แม่ลูกเลยครับ
ยกคูแม่ลูกว่าไว้สิบสี่ครับ
สิบสี่นะครับผมอ่าแสนสี่ยกคู่แม่ลูกนะครับ
แม่นครับ ครับราคาราคาเปิดไว้
เอาเบิ้งลูกเพิ่นเก่งอีหลีนะครับ เอา นะครับเบิ้งลูกเพิ่น เอาสำหรับผู้ใดสนใจด้วยพี่น้องนะครับผมแสนเท่าแล้วครับแม่ลูก
แสนสี่หมื่นครับ
แสนสี่หมื่นลูกผูนะครับแม่ใกล้สิน่าจะใกล้สิผสมแล้วล่ะครับพี่น้อง นะครับเบิ้ง กระดูกแข้งขาดีนะครับ งัวผูน้อย
หาแม่ไปไปไป
บ้านเห็ดเขานะครับผมสีเห็ดเขาอยู่เนาะ
แมนแมนครับ
เอาจะเห็ดเขาอยู่นะครับ ไปหาผูไปถ่ายเห็ดพอพันธุ์ตัวนี้ก็ถือว่าเราไปพิจารณาได้ด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ ซี วาย ศูนย์ เก้า หกใบลอยมีครบเนาะ
ครับผม
เอาเบิ้งตะหนอก นะครับตรงดีพี่น้อง เอาแยกตะลูกเจ็ดเท่าไรก่อน
เจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบนะครับผมเอาพิจารณาเบิ้งนะครับผมเอาเบิ้งตัวต่อไป นะครับ อันนี้เป็นงัวแม่สาวเนาะ
ครับ
นะครับแม่สาว
สาวทองแรกครับ
สาวทองแรกป่ะครับอันนี้อดีตทองแล้วเนาะ
ครับทองแรก ตัวนี้ทองซี่ว่ายหกเดือนกว่าครับ
อ่า ซี วาย ศูนย์ เก้า หก หกเดือนกว่าแล้วส่วนสูงอยู่ร้อยสี่สิบเท่าไหร่
ครับ สี่สิบสองสี่สิบสามครับ
อ่าประมาณสี่สิบสองถึงสี่สิบสามนะครับวัดแล้วด้วยพี่น้องนะครับเพิ่นมี
ครับวันแล้วตัวทองแล้ว
อ่าตัวทองแล้วตัวนี้ประกันทองให้นะครับสาวทองแรกเปิดไปจักบาทครับ
ตัวนี้เปิดไว้แปดสิบสองครับ
แปดสิบสอง นะครับเอาแปดสิบสอง เอาราคาห้องต่อรองเอานะครับหนาคอกมาเบิ่งตัวจริงซะก่อน นะครับผมอันใดงัวทองนะครับผมเอาต้องเอาไปรุ่นเอานะครับผม ไปเบิ่งตัวต่อไปครับอยู่ทางไหนอีกครับผม
ข้างนอกครับ
แม่ลูกได้ไพ่เบิ่งแม่ลูกอยู่ทางนอกครับนะครับ ไปเบิ่งครับคอกเพิ่นกะถือว่ามีงัว เขาออกหลายไว้นะครับพี่น้อง
มามาอีกหน่อยนี่
ไปเบิ่งแม่ลูก นี่ครับแม่ลูกเนาะ
ครับ
นะครับอ่าแม่ก็เป็นไทยบามัน นะครับอ่างัวไทยเนาะ
แมนแมนครับ
นะครับลูกตัวแม่นบ่
ลูกตัวแม่ครับ
อ่าลูกตัวแม่ แม่ก็อยู่ร้อยสามสิบห้านะครับโดยประมาณนะครับส่วนสูงลูกแรกบอกให้ลูกสอง
ลูกสองครับลูกสอง
ลูกสองตัวแม่เด้อพี่น้องนะครับจักบาทครับราคาเปิดคูซ้ำนี่
ราคาเปิดเปิดไว้หกสิบครับตัวนี้
หกสิบนะครับคูแม่ลูกเป็นลูกตัวเมียนะครับผม
ลูกได้สิบสิบสิบสองสิบสามมือครับ
หกหมื่น อ่าสิบสองสิบสามมือนะครับผมอันนี้เปิดไว้หกหมื่น นะครับคู่ใดอีกครับผม เอาคู่นี่นะครับผม
เอาเอาเฮ้ย ลุกขึ้น
เอาอันนี้ก็คู่แม่ลูกเด้อพี่น้องลูกเก่งครับตัวนี้ลูกพ่อไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกครับ
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับ
น่าจะสี่เดือนกว่าครับตัวนี้
สี่เดือนกว่าๆ
สี่เดือนครับ
เบิ่งครับพี่น้อง สี่เดือนกว่าๆแม่ ลูกแรกนี่เนาะนี่
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกนะครับผม เบิ่งถ่ายลูกเพิ่น ขอขาดีครับผลงาน ซี วาย ศูนย์ เก้า หกว่าต้องห่วงครับพี่น้องนะครับ เราซื้อนี่การันตีผลงานแน่นอนนะครับจักบาทครับคู่นี้เปิดไว้
คู่นี้เปิดไว้เก้าหมื่นครับ
เปิดไว้เก้าหมื่นแม่สมไป
แม่แม่ขึ้นมือนี่ครับเนาะย่ายว่าขึ้นมือนี่ละ
โอ้แม่เป็นสัตว์เบิ่งครับพี่น้องเมื่อกี้ตั้งท่าจะขึ้นคมจะขึ้นขี้หลังลูกนะครับผมเอาเก้าหมื่นนะพี่น้องตัวนี้เอาแม่ไปผสมเอาก็ได้นะครับแม่ขึ้นแล้วนะครับรอบหน้า นะครับเฮ็ดเขาให้พร้อมมื่อนี้ในราคานี่
กะคุยกันได้ครับเรื่องเฮ็ดเขากะต้องลงกันได้กะคุยกัน
คุยกันได้เนาะ เอาตกลงนะครับเดี๋ยวเฮ็ดให้นะครับผมเอาเปิดไว้เก้าหมื่นคู่แม่ลูกนะครับเปิดไปครับผม
เหลือแม่ท้องครับ
เอาเหลือแม่ท้องนะครับผมโอ้หลายตัวนะมื่อนี้นี่ทางกำนันนิยม
ครับแม่นี่นี่จะจะลูกไส้เขาต่อมาเป็นตัวบักเข้มครับ
อ๋ออ่าตัวตัวลูกเคฟสามหนึ่งเนาะ
แม่นครับลูกไส้
เอาอันนี้แม่เพิ่นนะครับผมเอาตัวนี้เป็นงัวท้องผสมพอได้ไหมครับรอบนี้
ผสม ผสมบักบักทีเอฟครับ
ที เอฟ นั่นก็คือผสมพอบรามันร้อย
ครับ
นะครับยุคอกเองเนาะ
แมนแมนครับ
นะครับเอานะครับ ที เอฟ นะครับเป็นพอพันธุ์ยูคอกเป็นอเมริกันบรามันร้อยสายวิน
ครับ
นะครับเอาลูกที่ไหนในท้องคันคันเพิ่นติดท้อง
ลูกลูก ลูกที่สองครับติดแล้วครับตรวจท้องแล้วครับแต่
เอา เอาตัวท้องเรียบร้อยแล้วเนาะ
แต่สองเดือนครับตรวจแล้วครับ
ตัวท้องในสองเอ่อท้องในสองเดือนแล้วเนาะตรวจท้องเรียบร้อย
แมนแมนครับ
ร้อยห้าสิบบวกได้พี่น้องนะครับตัวนี้สูงนะครับแดงเข้มเม็ดบักขามเลย นะครับผม
มาลูกมามา
เอานะครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหรครับบาทที่นี่พี่น้อง
ตัวนี้ก็ก็เปิดไว้สูงแน่ครับ
อ๋อสูงแน่เนาะ
บ่หัก
เอานะครับผม
กะ เปิดไว้ เก้าสิบห้าครับแต่ว่ากะต่อรองกันได้
เก้าสิบห้าต่อรองได้เนาะ
ครับ
นะครับผมเอาเบิ้งนะครับเนื้อหนังแข้งขานะครับ
ถอยถอยลูกถอย ถอย
เอา <laughs> โอ้หนังดีนะครับพี่น้องนะครับตัวนี้หนังดีสีดีนะครับแดงว่ามีแป้วนะครับบ่แดงแต่แขวนะครับเอาลูกไส้เพิ่นเห็นแล้วเนาะลูกไส้
แมนครับลูกไส้
ลูกเคเอฟสามหนึ่งนะครับตัวตัวน้อยเนาะตัวเจ็ดเดือนน่ะเนาะ
โตโตสิบสิบเอ็ดเดือนครับ
อ๋อตัวสิบเอ็ดเดือน
ครับ
นะครับเอาฝากเบอร์จังหน่อยนะครับท้ายคลิปบัดนี้
ครับศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสี่หก
เจ็ดหนึ่งสี่หกนะครับว่างัวออกจากคอกเราประกันให้เบิดเนาะ
ครับประกันตำหนิ
มีรถขนส่ง
มีรถส่งครับ
เอานะครับผม
ระยะทางกับคุยกันครับไกล
นั่นนะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ก็อยู่ที่กำนันนิยมก็ถือว่าเต็มอิ่มเลยพี่น้องนะครับสำหรับผู้มักงัวพอพันธุ์หรือผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับ
ๆครับ เดี๋ยวตัวสาวตัวหนึ่ง
เอาเหลือตัวสาวตัวสุดท้ายบ่เอา
เนี่ย โอ้วาอยู่
ผมนึกว่าครบแล้วขออภัยพี่น้องกำลังจะปิดคลิปแล้วว่าเหลือตัวสาวอยู่ตัวหนึ่งว่าท่าน
มันไปใส่ตัวหนึ่งว่ะ
เอาเข่าคอกนะครับ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้
เอาให้เพิ่นเข่าผ้าเขาไปเบิ้งนะครับ
โอ้โอ้ มันเกี่ยว
เอานะครับมาฟันเสียกนะครับ เอานะครับตัวสุดท้ายนะครับว่าจะปิดคลิปยังเหลืองัวแม่สาวบ้านผสมเนาะตัวนี้
แมนครับสาวยี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเดือนครับ
เอา อ่าประมาณยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดเดือนส่วนสูงก็อยู่ร้อยสี่สิบเนาะ
ครับสี่สิบบวกครับ
อ่าโดย ร้อยสี่สิบบวกอยู่นะครับตัวนี้ใครอยากได้งัวสาวไปถาไปผสมเอาก็ได้เด้อพี่น้องนะครับเอาหาเลือกพอใส่เอานะครับตัวนี้เปิดจักบาทครับ
ตัวนี้เปิดไว้หามื่นหาครับ
ห้าหมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับผมงัวสาวอันนี้กับผมมีตำหนิยังเนาะ
ผมมีตำหนิครับ
นะครับเอาลำยาวดีพี่น้องนะครับ เอาสีเข้มลำยาวดีนะครับเอาเบิดแล้วนะครับงัวเพิ่นอยู่คอกมื้อนี้นะครับกำนันนิยมฟาร์มนะครับเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้ครับพี่น้องนะครับย้ำเบอร์โทรอีกจักรอบนะครับ
ครับเบอร์โทรศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามสองเจ็ด
สามสองเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสี่หกครับ
เจ็ดหนึ่งสี่หกนะครับผมอีกเบอร์หนึ่งละครับ
เบอร์หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกห้า
แปดหกห้า
สองเก้าสองเก้าครับ
สองเก้าสองเก้านะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะครับเอานะครับมื้อนี้นะครับขอบคุณนะครับกำนันนิยมนะครับที่เฮาได้มาเยี่ยมชมคอกนะครับผมถือใจก็อย่าลืม โทรมาเด้อพี่น้องนะครับเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้นะครับผมกำลังใจ ทีมงานเฮาก็แค่กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับผู้หางัวไปเลี้ยงก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับผมเพิ่นก็มีงัวมานำเสนอเฮาผู้เฮาหางัวไปเลี้ยงกับพิจารณาเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ